สวัสดีค่ะ เจอกับเซลเฟิร์นอีกแล้วนะคะที่นี่เสรีไทยรถสวยสาขาสุราษฎร์ธานีค่ะ และแน่นอนค่ะเจอกับน้องเฟิร์นต้องไม่พลาดรถสวยรถดีรถเด่นรถมีคุณภาพมาฝากลูกค้าอีกแน่นอนนะคะ จะเป็นคันไหนนะคะ เดี๋ยวตามน้องเฟิร์นมาดูเลยค่ะ เป็นในส่วนของคันนี้เลยจ้า Mazda 2 1.3 นะคะ Sport High Connect นะคะ ลูกค้าเป็นปี 2019 นะคะ คันนี้เลขไมล์แค่ 20,000 โลเท่านั้นนะคะ ปี 2019 นะคะ ผ่อนเริ่มต้น 6,000 กว่าบาทตลอดสัญญานะคะ ได้ในส่วนของสีดำนะคะ ลูกค้าสีสวยๆ เดิมๆ โรงงานเลยนะคะ กระจังหน้านะคะโฉมหน้าใหม่ป้ายแดงปัจจุบันเลยค่ะ ลูกค้านะ และก็โลโก้ค่ะลูกค้า เป็นโครเมียมสวยๆ แบบนี้เลยนะคะ ใครที่เป็นขวัญใจมาสด้านะคะ บอกเลยว่าห้ามพลาด ที่สำคัญคันนี้แต่งสเกิร์ตมารอบคันนะคะ บอกเลยว่าของแต่งยกชุดนะคะ ลูกค้าไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเลยจ้ะ ดวงไฟใสกลมโตนะคะ ลูกค้ายังใหม่กริบอยู่เลยนะคะ ติดตั้งไฟตัดหมอกมาเรียบร้อยแล้วสำหรับคันนี้นะคะ สวยหรูดูดีค่ะ ในส่วนของล้อค่ะ ล้อแม็กอัลลอยเดิมๆจากโรงงานนะคะสำหรับตัวยางนะคะ เดี๋ยวจะเปลี่ยนให้ใหม่ทั้ง4เส้นนะคะ บอกเลยว่าถึงจะเป็นรถปี 2019 แต่ว่าเปลี่ยนให้ยางใหม่แน่นอนนะจ๊ะ นี่ รายละเอียดด้านข้างนะคะ ลูกค้าสเกิร์ตนะคะ ยังอยู่ดีนะคะ ไม่เกิดการเสียหายแต่อย่างใดเลย กระจกจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ติดตั้งคิ้วกันสาดมาให้เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ จาก ฟอร์ Mazda 2 เลยนะคะ ตัวฟิล์มกระจกนะคะ ติดมาให้เรียบร้อยนะคะ ลูกค้านี่ ล้อหลังก็ยังสวยๆอยู่เลยเนาะด้านหลังมีครีบฉลามให้ด้วยนะคะ นี่สปอยเลอร์ก็มีมาให้ครบนะจ๊ะคันนี้เนาะสวยงามนะคะเพิ่งเข้าใหม่เลยค่ะลูกค้านะ เดี๋ยวให้ดูด้านหลังกันหน่อยชึบนี่กว้างขวางสะอาดสะอ้านนะคะ ที่สำคัญนะคะ ถาดรองยังเป็นโลโก้มาสด้าอยู่นะคะ ไม่เคยเปลี่ยนแปลงโครงสร้างแต่อย่างใดนะคะ ลูกค้ายังสวยงามยังใหม่กริบมากๆเลยนะคะ ด้านล่างมีอะไรมาให้บ้างเดี๋ยวมาดูกัน ชึบชึบชึบนี่ ด้านล่างนะคะ ติดตั้งล้ออะไหล่ล้อสเปรย์นะคะประจงประแจแม่ลงแม่แรงมีไม้ครบนะคะ มีไฟให้ด้วยนะคะ นี่ ยามค่ำคืนบอกเลยว่าไม่มืดมนแน่นอนนะจ๊ะลูกค้านะ ไม่ว่าจะเป็นรายละเอียดหัวนน็อตนะคะ ลูกค้าให้ดูเลยนะคะรถของเราไม่เคยเปลี่ยนแปลงโครงสร้างมาแต่อย่างใดนะคะ สภาพยังสวยเดิมๆโรงงานแน่นอนนะจ๊ะนี่ และที่สำคัญนะคะ มีจุดเซ็นเซอร์มาให้ด้วยนะคะ ด้วยกันทั้งหมด 2 จุดนะจ๊ะลูกค้านี่กล้องมองหลังก็มีมาให้พร้อมนะจ๊ะไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเลยจ้ะแม่นะคะคันนี้บอกเลยว่าตอบโจทย์ทุกการใช้งานนะคะ เหมาะสมสำหรับใครที่เป็นมือใหม่หัดขับนะ มีกล้องมาให้เรียบร้อยเลยลูกค้า ระบบความปลอดภัยแน่นหนาขนาดนี้นะคะ ไม่ซื้อไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะคะ ภายในค่ะสะอาดสะอ้านมากๆนะคะ เป็นเบาะผ้าสีดำนะคะ ลวดลายนะคะ สวยงามเลยนะคะ กว้างขวางและที่สำคัญเพดานไม่มีรอยยันรอยเจิมนะคะ ตัวกระจกปรับออโต้นะจ๊ะแม่นะคะ นี่ เดี๋ยวเรามาดูออปชันกันบ้างนะคะ ตัวกระจกนะคะ ปรับไฟฟ้ามาทั้งคันนะจ๊ะ พวงมาลัยดูดีมากนะคะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ ถัดมาด้านซ้ายนี้นะคะ นึกว่า เข้ามาในรถเบนซ์นะคะ ลูกค้าลูกเล่นก็คือว่า สวยมากดูดีและที่สำคัญทันสมัย หน้าจอบอกเลยว่าดูดีอะดูมีระดับนะคะ กับราคาแค่ 300,000 กว่าเท่านั้นนะคะ ลูกค้าผ่อนแค่ 6,000 กว่าบาทตลอดสัญญานะคะ ได้มาสด้าปี 2013 สีดำคันนี้ไปใช้งานบอกเลยว่าคุ้มยิ่งกว่าคุ้มเลยนะคะ เอาละค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ โดนใจพี่ๆ หลายๆ คนเลยใช่ไหมคะ กับ Mazda 2 ปี 2019 คันนี้นะคะ หากใครสนใจนะคะ ขอให้รีบยกหูมาเลย บอกได้เลยว่าประวัติดีฟรีดาวน์ออกรถเริ่มต้นที่0 บาทเท่านั้นนะคะ ไม่ต้องดาวน์แล้วก็ไม่ต้องค้ำนะคะ ลูกค้าขาบอกเลยว่าออกง่าย เอกสารไม่ยุ่งยากนะคะอนุมัติไวภายใน 1 ชั่วโมงก็ทำมาแล้วนะคะ หากใครสนใจนะคะ รีบกริ๊งกริ๊งมาหาน้องเฟิร์นได้เลยนะคะ ใครสนใจนะคะบอกเลยว่าฝากกดติดตามให้หน่อยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเลยนะคะ บ๊ายบาย